สบายดีทุกคนทั้งฝั่งลาวไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็พบกับช่อง
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
มื้อนี้น้องดีมกับน้องดาก็สิมาเฮ็ดหยังกันล่ะ
มานุ่งเครื่องมง
แม่นมานุ่งเครื่องมงให้ทุกคนได้อันได้รับชมครับได้เบิ่งเนาะว่าอันสีงามส่ำใดอยู่อันอยู่ลาวเฮาเนาะแบบอันสุดมงสีงามบ่ซั่นละไปกันเล
เลย
ย คนอัน
ตามนะคะคือว่า
น้องดีมก็สิได้มานุ่งอยู่เหือนอันเอ้ยน้ำจิตกับเอ้ยไข่มุกเนาะซึ่งเป็นพี่น้องกัน นี่ไปเลยทุกคนไปนุ่งสุดมง <laughs> ไปกันเลย
สู้กันมาเลย
นี่แมงวันนี้ค่ะสุดนุ่ง
อันนี้ไม่คือของเราไปซื้อใหม่สุดท้ายไปซื้อใหม่สุดท้ายเนี่ย อันนี้มัน
เอ้ยอันเอ้ยไข่มุกเอ้ยน้ำจิตนี่
เออแพร นี่
มีลายสุดได้เนาะ
อันนี้เมีย อันนี้อันใส่แอวแบบอันบ่
แอลอะ แอล
เออ
ให้เห็นเสือกมัดนะ
เออเอาเสือกมัดใส่แล้วเอาอันนี้ปิดใส่บ่
เหมือนเสือกเสือกมัดแบบว่า เสือกมัดอัน
ไอ้ดามักไว้หาตัวสุดนี้
แอวอันนี้แล้วก็ใส่
เอาสุดตัวเอ้ยไข่มุกเอาให้เพิ่นอันกระโปรงอันสีหยังก็สีเขียววะโอ้โหมันนุ่งแท้นุ่ง
สีเขียว จนน้อยแล้วตอนนี้
ไข่มุกสาวบาท
ตัวนี้ก็
ของปลอม
ของปลอม
สาวบาท
อันก็แม่นวะ
เฮ้ยงามกันแต่นั้นกันอะ
แม่นหมดแหละ มีแต่ว่าเลือกเบิ่งว่าสินุ่งตัวใดเดี๋ยวสิแปลงให้นุ่ง
แต่ว่า แต่ว่าเคยนุ่งตัวนี้ไปแล้วแล้วนุ่งตัวนี้นำเขาคิดว่าผมมีตัวนี้
มันมีแต่อันเดียว
เออประกอบให้
อันนี้ก็คู่กันนี่
เฮ้ยสีนี้งามเลยอ่ะ
ฉันก็บ่นุ่งตัวนี้หายาก อันนี้มันเป็นกระโปรงแต่มันบ่มีสายฮัดได้
นี่นะแม่ว่านุ่งแบบเป็นอันนี้หั่นนะ
เดี๋ยวนี้
เออก็นุ่งนุ่งลายๆนุ่งลองเบิ่งลายๆสุด
เดี๋ยวนี้นุ่งบ่ได้หัดแอลมันยัง
เอ
บ่ฮอด
ก็เอาตัว้อื่น
ยลองเบิ่งนี่ก็ได้แล้วบ่ก็แบบนั้นแล้วบ่
นี่
เออมันยืดติบ่
แม่ แม่
เอาไปไว้ทางล่างไง
อีแม่
นึก
โอ้อันนั้นงามตัวนั้นงาม
อันนี้อันนี้นุ่งบ่ได้นุ่งบ่ได้มันน้อยผลมันมัด
มีว่าละ
วะ
มันมัดอ้อมบ่ได้เดี๋ยวที่จริง
มันก็ไม่
แม่ที่จริงมันต้องมัดอ้อมแบบอ่านเดี๋ยวมัดอ้อมสองทบแล้วเราก็ไปมัดที่ทางหลัง
เอาละ อันนี้เป็นสุดแต่น้อยพอซั่น
แม่นล่ะ
อ๋อ
สองคนหนึ่ง
อันนี้สุดตั้งแต่สมัยเดิมมาแล้วเขา
เว้นแต่รุ่นเว้นแต่รุ่นไอดีเพิ่นว่านุ่งใดหั่นเนาะ
เฮ้ยได้นุ่งได้ นี่นี่ได้นุ่งได้
เออ
เออ
อันนี้มัดไว้อยู่ทางหน้าไว้ทางกลางนี้ตัวนี้ตอนมสองมา
เบิ่งรถแหละแล้วแต่
แบบเออต้องเป็นโอมเนาะ
แล้วก็อ้อมมามัดที่ทางหลังสิ
ได้นุ่งได้
ขอเอาตัวนี้มาบังไม่ได้เสีย
โอ้เห็นขาทำไม
เอาเจียงปีนี้สินุ่งสุดใดซั่น
เออน้องถ้าอัน
ปีนี้ผมมีกินเกียร์นะพี่ฮะเดซี่
ถ้าอันนี้เดเดเออตัวนี้เดแล้วก็เสื้ออีกเด
กระโปรงนี้ยังไม่อีกอะ
เออนี่เสื้อ
งามเลย
ตัวนี้เสื้อ
เออนี่งามนี่หั่นนะ
แล้วก็ตัวอันนี้
อืม มัดดีๆไหมล่ะมัดดีๆแล้วเวิ้งไหม
เออ
สั้น
ลองเปลี่ยนเบิ่งนุ่งเสื้อนุ่งให้ครบเบิ่งเด้อ
อืม
ๆอันนี้ก็ใส่แล้วก็ที่เลย
นุ่งเสื้อก่อนนุ่งเสื้อแล้วค่อยนุ่งกระโปรง
นุ่งเสื้อไปขึ้นกระโปรงเข็มขัด
นี่มาคู่กับ
เอา
เสื้อเสื้อที่กับเพื่อนเพื่อน
เสื้อกี่กาแล้ว
อันนี้มันขวดมันเขียวค่ะ
ไอ้ดิตัวนี้ได้คือสีใหญ่ๆเลย
เนาะ เอาอย่าง
อันนี้ซื้อมือเหรอซื้ออะไรซื้อ
อันนี้ของสมัย
อันนั้นของสมัยบูฮาแล้วแหละ
กี้และของแม่เอาระบบ
ของแม่
ทำไมบูฮาน
ได้
เหรียญยี่สิบ
อันนี้มัน
แล้วเฮ็ดหยังหนึงเลยอันละตัวนั้นแม่นเด้อ
นี่ค่ะก็มาเปลี่ยน
บ่จับออกมาหยังเบิ่งให้เพิ่นเบิ่ง
ไม่ได้ส่งเงินเครื่องเลย ก็ใส่
ว่า สุดเดียวว่าหรือมีหลายอันที่หั่น
เอออันนี้แม่นถงถงอันนี้แม่นตั้งแต่สมัยเดิม
นี่มัน
เออเป็นธงก็ได้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เป็นเป็นถง
เขาพา
เออได้
เป็นถง
ของผู้ชายวะ
ของผู้หญิงก็นุ่งได้แต่อันนี้มันสำหรับอันเป็นชุด
เอา
ทรง
มงทรงค่ะนะ
เออ
ชุดกระโปรงก็ได้แต่มันต้องเป็นอัน
เป็นสุดทรงของมงหั่นบ่แล้วเฮาเอาพายตัวนี้ใส่สิวะ
กระโปรงมันนะ อืม
อันนี้แม่นชุดมงเขียนขวบ
มึงแม่กระเป๋าบอกแม่ว่า
อันนี้มันชุดมงเสียงขวางเขาหาก็ซื้อแต่เขาบ่ได้นุ่งเลย
มงเสียงขวาง
ใส่สุดมงเชียงควงเป็นอะไร
อันนี้เป็นแบบนี้นะแต่
เออ
เออว่าสินุ่งส่งขาสั้นเอาดินุ่งส่งสองซ้อนมา
เขาหาก็
เออ
อันนั้นบนซื้อ
ซื้อ
ส่งขาสั้น
มาไว้
มาปีกายนี่แต่
ขายาว
อ๋อตัวนั้นมัดไว้แอล
บ่ได้นุ่ง
ของน้องด้าเลย <laughs> พายธง
ลองสุด
โอ้คักเนาะธงเพิ่นถ่ายใส่ทรงแล้วย่างให้มัน
มีแต่ว่าเลือกเอาว่าสินุ่งตัวใด
อืม
ปลาหลายกระโดกกระเทีย
ด้าเลือกบ่ถูกเลย
หลาย
เอ้ยดิมนุ่งได้หั่นตัวนี้ดีนะเบิ่งเอ้ยดิมเบิ่งก่อน
เอาสินุ่งถึงก็
เอาดูตัวนี้
มันงามสีบัว สีอมชมพู
เอาดานุ่งอันสุดอันพี่นะสุดอันมีลายๆนี่นะ
อัน ซีนกระโปรงตัวนี้คู่กับตัวเดียวก่อน
บ่ฮู้ตัวใดก็ได้ซื้อมามั่วเลย นี่อันนั้นแม่ซื้อมามั่ว
ผืนหนึ่งเท่าเดิมหนึ่ง
กับนุ่งใส่เสื้อตัวนี้
นะตัด
เอาเข้าในดีๆแม่ดิมัดมัดมัดใส่เสื้อลูกทางล่างให้แปลง
ที่นะ ลองลอง
หนึ่ง
ดีๆ
ลองนุ่งเสื้อ
อยู่ไหน
ตัวนั้น
เบิ่งก่อน
ตัวนี้
อืม
นุ่งเสื้อก่อนแล้วใส่
มันคู่กับกระโปรงขาวที่เสื้อตัวนี้นะ
สมบอก
เอ้าแต่ปีก่อนนี่ก็ยังนุ่งคู่กับกระโปรงขาว
ได้ดีเราเบิ่งตัวอันเสื้อเชียงควงนี่เบิ่งดูใหญ่อะ
นี่มันนุ่งไหนเลย
บ่เออจิตซื้อใหม่
ตัวนี้ไว้เครื่องกลาง
เอาเนี่ย
แต่ว่าบนนุ่งก็ได้ตัวนั้นนะ
อันนี้
นุ่งแล้วมันจึงงาม
อืม
อืมแต่ว่าเวลาอันปีปีไหนพวกเขาใส่ไปแล้วพวกเขาว่าบอกให้ว่ามันเขาบ่มีเครื่องกลาง
แล้วมีหมวกมีหยังวะอันนี้ก็
เพราะว่า
มีหมวกหมวกนะหมวกก็แล้วแต่ว่าจิใส่ตัวใด
ใส่จังไดก็ได้
ว่าอันนี้แม่นเพอันมันทางหน้าสิวะ
อืมอันนี้มันแพง
เออนุ่งนั่นแหละที่พันนุ่งได้เรามั้ง
อันนี้ของพี่เยอะนี่นี่
แต่ว่าเสื้อตัวนั้นนุ่งคู่กับเสื้อขาว ขอขออันนั้นคอเสื้อขาว
แม่น นุ่งเสื้อขาวคออันนั้น
เออข้าวมีคอ
แต่ว่า
อืมไม่คอ
แต่ว่าคอมันใหญ่เลยเสื้อมัน
คอมันอันเสื้อเสื้อมีคอแล้วอันนุ่งกับตัวนี้ แล้วก็บ้านนั้นกับ
กระโปรงสีขาวป่ะน่ะ
สีขาวก็ได้สีดำก็ได้แต่เอาสี
น้องดาขอเลือกก่อนนะ
ตัวนี้เบิ่งดู
ก็ได้
ตัวนี้เขาวะ
ซื้อมามั่วจึงจับคู่กัน
เออเนาะ
เข้าอ่ะ
เข้าอยู่ก็เนาะเข้าอยู่หวะ
เราเอาสีขาวเราเอาสีขาวกับสีนี้มาแทก
ใส่มั่วๆจับคู่เลย
อ่ะอันนี้กระเป๋าอยู่
กระเป๋าเฮานี่แหละกระเป๋าเอื้อยนี่แหละเอื้อยจีเบิ่งว่าถ้าได้เรียนตัวจริงก็สิได้ลงไปเรียน
เกี่ยมไว้
ไม่เป็นไร
เตรียมไว้
มือก่อน
แล้วขาว
สีขาวคือวะ
ตัวสีขาวก็ได้มันขึ้นมันขึ้นตัดกับสีดำ
นุ่งแล้วไปกินโลเลเฮียในกระโปรง
<laughs> เนาะเออเออเออให้เอยจิตนุ่งให้
อันนี้มันมีแต่สองสีคือมีแต่สีขาวกับสีดำ
ว่าคู่ต้องเป็นสีขาวกับดำบ่เข้ากันเนาะนั่นสีฟ้าสีดำเออไอ้ด้า ด้าแห่ง <laughs> ด้านี่มักสุดเลยปิ่นกระโปรงเลย
แม่ มา
กระโปรงนี่มักที่สุด
โอ้กระโปรงสีม่วงก็มี เบิ่งเด้อ ป้าตัวนี้ตั้งแต่ปหนึ่งนะ
โอ้
นี่ตั้งแต่ปหนึ่งแต่ยังไง
ค่ะทรงลูกหันดึงๆขึ้นเดี๋ยว
ดึงขึ้นมา
เป็นหัว
ปีนขึ้นเลยเห็นนะ
เป็นหัวอันนี้มันเสือกู
เชื่อไม่คิด ซื้อมานุ่งสองสามเทื่อกับบุนุ่งละ
เอาซื้อเมื่อทุกปีวะเสือนี่
ซื้อมาทุกปีแต่ว่า เป็นสองสามปีมานี้ว่าขี้ค้านซื้อละ ซื้อจังไหนกับบุนุ่งหกล้าน
เอาอันนั้นแม่น้อง
ก็เลย บ่ซื้อฮะ
อันอันนั้นนะ
นี่หยัง
อันนี้นะ
เข็ม
ซื้อเมื่อตลอดเนาะ
เข็มขัดบ่เห็นมี บ่เห็นนะ
เบิ่งสิชอบตัวงามนุ่งแล้วเบิ่งกันเด้อ เอาไป
เขาว่าที่ให้กินเกียงเดือนสองแต่ว่าคือจิบ่เฮ็ดอะไร
เฮ็ดอยู่ติเฮ็ดอยู่ติบ่
ถ้าเฮ็ดล่ะ
เฮ็ดดี
แต่เขาให้เฮ็ดน้อยมือซื่อ
ไอ้ไข่มุกถ้าเฮ็ดละขอยืมเสื้อหน่อยเด้อ
จังไดก็บ่ค่อยได้ไปลิ้นอยู่
เว้ย
ๆเป็นย้อนมาขอนมาละ
เงินมาคอน
ซื้อมาเลยแม่ไหนดาถ้าซื้อมานุ่งตลอดเลย
<laughs> ตอนยังน้อยเนี่ยให้ซื้อตลอดได้ไอ้ดาเนี่ยโอ้ยแม่ว่าแพง
มา ไก่หานยำใดสิวะ
ก็ค่อนข้างแพงอยู่ในสุดมงนะ
อืม
โดยเฉพาะชุดที่ว่าเขาแซวเองนะมันแพง
แพงแพงเนาะ
ถ้าชุดแบบว่าอันคือแบบชุดสีบัวตัวนั้นหันอันเป็นเขาโครงจักรออกมาจากโรงงานแล้ว
ตัดเองบ่มีหยัง
จักเขาอันตัวนี้วะ
มันแพง
ตัวนี้บ่แพงกว่าไหนบ่
อืม ลายลายมันออกมาจากโรงงานนั่นมันค่อยแพงเพราะเขาแซวเอง
ตัวนี้ แซวเอง
ได้สิ
อืม
ตัวนี้แซวเองแต่ว่า
โอ้อันนี้มันนะโรงงานเขาตัวนี้เนาะ
<laughs> แม่แซวให้ส่วนหลาย <laughs> พี่ค้านแซว
ว่าแต่ ดี
สรุปด้าลูกสินุ่งตัวไหน
ไหนที่นุ่งคือใด
เพิ่นเลือกบ่ถูกเลยน้องด้านะตัวใดก็งามหมด
คือใดก็งาม
แม่จะเป็นงานเลือกไม่ถูกอันนี้ก็ไม่เสียว่ะนุ่งตัวนี้ก็ได้
เสื้อ
เสื้อนุ่งดู
นุ่งตัวนี้
นุ่งมึง
นุ่งเสื้อใส่ก้อนแล้วจังซอกเนาะซอกกระโปรงใส่นุ่งเสื้อใดแล้วลูกจังเอากระโปรงใส่
นุ่งนุ่งเสื้อใส่แล้วก็นุ่งค่อยก็นุ่งกระโปรงแล้วก็ค่อยมาต่ออีก
นี่เหอะ
เอาเข็มมุดน่ะ
โอ้ตอนนี้
เออเอานุ่งก่อนนุ่งก่อน
เข็มมุดเลย
ตัวนี้
เอาเข้มบ่มุดก็เอาเข้มบ่มุดก็ได้เนาะ
ค้างค้าง
อันนี้เป็นนุ่งทางหน้านุ่งทางหน้านุ่งทางหน้า
ไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้เอากระดุมมาทางหน้าใช่ว่านุ่งบ่ได้
น้อยบ่ น้อยพอดี
พอดีวะ
อ่างาม
เออเซ็ง
สาวมงน้อยงาม อืมเอา
ไอ้ดิม ไอ้ดิมน้าก็คือคนมงเฮ็ดอันเดียวก็บ่คือ
โอ้กลายว่าคือผมใส่ประกอบแล้วละคือเลย แม่นสาวมงหมด
กำลังแต่งตัวเป็นผู้เจียนเนาะ
<laughs> เนี่ยเพิ่นพสิถามเป็นหยังอยากกินเจียงอีกลูกคัดซอกคำตอบไว้ลูกถามว่าถามแม่น้ำจิตเบิ่ง
เขาลง
ไอ้ดิมหุ่นใจโพด
งามไว้ดิมใส่สุดนี่
ใจโพดหรือว่าใจ ใจโพด
แต่มันใส่เสื้ออันมีคอเนาะบ่แฮงงามเนาะ
เสื้อมีคอเสื้อขาว
อืม
เสื้อขาวมีคอมันจะงาม
นี่ คือเหรอแม่
ปกติดูใส่แพ้ฟ้ากับ
หมวกตัวนั้นเหรอวะ
ฟ้า
มันบ่มีแพรฟ้าดิ
มัดแพรอย่างก็ได้
มัดจะบ่ได้ฟ้าไหมเอา
สีบัววะจะเอาจิมัดสีบัววะค่ะจะมัดสีบัวแล้วก็มัดก้อนแล้วก็
ไอ้ด้าสิมัดตัวนี้เด้อ
เอาหมวก
บ่รู้วิธีมัด
ดี
ตัวนี้ตัวนี้สีเบิ่งอันนี้สีแก่เป็นของเอื้อยละของไข่มุกและไข่มุกมันเป็นสีอ่อนนิดนึงนะมันจะเข้าคู่กัน
เงียบดี
อ่อน
เนี่ยหลายเออ
อืม
หลายคือเดียว
ละลายมันค่อนข้างคือเดียวแต่มันสีแก่ของเอื้อยมัน
บ่แม่น
มัดยังไงวะ
สีแก่นิดนึง
ลืมวิธีมัด
สีดำนั่นเนาะ ตัวนี้นะ
นะอืมอืมบ่สีขาวเลย
สีขาว
ตัวนี้เอ่ย
มันแน่นนิดนึงเด้อ ถ้าบ่มัดแน่นนี่หลุดขนาด
<laughs> มันมื่นเนาะเป็นแพรไหมเนาะ
แต่มื่น
โอ้งามใช่
แม่เดี๋ยวบ่ลองนุ่ง
แม่จะไปพอดีตุยบัดนี้
บ่ฮู้มัด แย่งตัวมัดเด้อของ
ของแม่
ปีนั้นเมียอันเมียไผเนาะบอกเมียอาจารย์ลอยย่างบอกให้ไปหาไปน้อง
เอา
นี่
ปกติแม่มัดบ่คือกัน
สวยสวยสวยไปทุกคน
สวยไหมทุกคน โอ้มึงมึงลองได้ดู จะออกมาเป็นยังไง
เต็มสุดว่าหันมุกของน้องดีมหะนะ บ่ของดีมมันเต็มสุดแล้วว่าหัน
ตัวนี้เหรอ
บอกของไอ้ดีมนั่นแล้วแล้วว่าหันสุดหัน
โอ๊ยมันมันไผจิใส่อันนี้ก็ใส่แต่ถ้าบ่มีก็บ่ใส่บ่เป็นหยัง
ยังอันเด้อ
ใส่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 เอลอะ
แต่แต่มันต้องได้ใส่มันจริงอ่ะ
เออใส่เต็มสุดให้เพิ่น
แต่ถ้าอันเฮาบ่มีสีฟ้ามันบ่เข้าคู่กับเสื้อ
อันนี้ของเธอ
นี่อันนี้กระโปรงใหญ่แล้วมันใหญ่
เน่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  นี่นะ
ใส่ที่เดิมละ
ตัวกับตัวนี้
อันนี้บ่มี
มันมันงั้นเลยก็ได้
ปกติตัวนี้ใส่จังใดก็ได้ติเพราะว่าเห็นแม่มักใส่โลเลอยู่อันนี้
อันนี้ของเขาตัวอันเสื้อตัวนี้เป็นของโตตัวก็เอาของโตมาใส่
ใส่คู่อ๋อตัว
บ่
อ๋อมาเสื้อไอ้ดีน่า
เออ
ใส่ก็ได้
ใส่เลย
แม่ว่ามีเสื้อมาเลย แม่นี่บ่เคยนุ่งจักเทื่อเลยนี่เนาะ
แม่หุ่นใหญ่ซอกใส่ยากโวยไผพอดี
เราได้ตัดตัดใหม่เหรอวะก็ได้
แนวนี้เนาะ
เอ๊ะตัวที่มาแพงกันนั่นแพ้ขัดแพ้แดงนี่แหละ
ใส่ เดี๋ยวก่อนยังบ่ทันได้เทื่อ
เดี๋ยว
มัด มัดทองทองไว้ซื่อๆไว้เอฟซีแปลงให้
ตัวนี้วะ
โอ้โหมาปกติ
บ่แม่น
อันนี้ของเฮา
เออ
ปกติจะให้คนอื่นนุ่งให้ตัวเองอยู่แล้ว
สีมันอยากแก่นิดนึงเฮาบ่
ขายผักนี้ก็ได้
อันนี้ผัดสีสดใส
แม่สีสดใส
อะไรลองใส่หมวกอุ่น ใส่ให้
อ๋อ
ค่ะ
ใส่ทางไหนวะทางนี้วะ
โอเค
ทางนี้ที่บ่
โอเคอัน
เนี่ย
ของโตดิ
น้ำตา
โอ้อันนี้ต้องเป็นข้างหลังดีกว่า
โอ้ยวะนี่
เออผมน้ำมาแล้วเอาขึ้นไหม
อืม
เอ๊ะ ข้าโม่มงกุฎให้เจ้า
ค่ะค่ะพันหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวเจอก็บ่เห็น
อันนี้มันคู่กับเสื้อจีวรนี่น่ะ
เออ
แม่
มาข้าจะใส่ ลองดู
อันนี้มันหยิบว่ะ
เอามา
อัน
เกี่ยวอ่ะ
บ่บ่อันนี้
บ่เกี่ยวเนาะเป็นอัน
ออกจากโรงงานตัวนี้ค่อยแซว
นี่คือกันวะ
นี่นี่นี่ ถ่ายรูปภาพนี่ไงมันก็ได้
ปกติให้คนอื่นนุ่งให้อย่างเดียว
ดาปีนามามึงดู
ขนาดนุ่งนั้นนี่ยังงามละ
เลย แล้วลองใส่หมวกอันนี้เบิ่ง
<laughs> อ่าจังว่า
เอ้ยยกตัวเองกับเบนหน่อยนะ
โอ้ใส่หมวกตัวนี้ตัวมืดแต่ว่าหมวกตัวนี้เออตัวตัวนี้จังขาวจังงาม
ตัวนี้ ใส่ตัวเดียวใส่หางเลย
ตัวนี้ทางหน้า
อันนี้ทางหน้า
อันนี้ไปทางหลังเนาะ
อันนี้ทางหลัง
อันนี้ทางหลัง
อุ้ยเดี๋ยวโบหู
อันนี้ทางหน้าที่มีกีนี่
ต้องใส่ตัวนี้ทางหน้าสิ
เออลองใส่มึงดูดะลูกลองใส่มึงดู
ต้องใส่ทางหลัง
นี่
เบิ่งแปลกๆทางหลัง
อันเดียว
ทางเดินทางหน้าทาง
อันนี้นะ
เอออันนี้ทางหน้า
ล่างตัวนี้ นี่แม่นละแม่ว่า
ไม่เหรอ
อันนี้ข้างหลังอันนี้ข้างหน้า
อืม
ตัวนี้
ผมน้ำมาได้หันบ่ขึ้นไม่ยาก
แต่ชุดตัวนี้หันแม่นอันใส่
แค่กิบกับบ่ได้กิบ
ไปทุกคนไปเจอกันตอนน้องดีมน้องด้าอันนุ่งสุดมงแบบครบสุดเลยนะทุกคนเนาะว่าสีงามสำใดไปกันเลย นี่ทุกคนบัดนี้น้องดีมกับน้องด้าเนาะก็ได้นุ่งสุดอันมงเป็นที่เรียบร้อยเนาะสีงามสำใดก็ นี่เบิ่งได้เลยทุกคนสวยงามมากทุกคน ปิดหลังนี้ด้วยแหละ
เดี๋ยว
อันนี้นะมาพี่ก็สีหัวไหมวะ
คือสไปเดอร์แมน
อ่ะยืนเทียงกันดีๆยังพันแล้วประกอบร่างแล้วก่อน
เอา ยังหมดแล้วพักนะ
อ่า
ตั้งหู
อ่ามีตั้งใส่คอตั้งหูได้ได้ดะใส่ตั้งหูได้
ไม่ใช่ตัวนี้
สุดของผู้เดินตัวนี้
อันนี้ของเรา
ตัวนั้นของกินมันแต่ว่า
เขาเขาซื้อมา
อัน แต่ว่าจีนทันได้ตัวใหม่แล้วเราได้เอาตัวนั้น
เออเดี๋ยวใส่ดูดิ
ใช่ยังไงวะ
เออเออมุกเออมุกใส่ให้น้องไหมเดี๋ยวเออมุกใส่ให้
คอแข็งเนาะ
แค่ขออันเดียวนี่คือกี่แพง
เออบอกกับปักก่อน
โคตรคอ
เข้าบ่ได้ติเดี๋ยวเลยอ่ะ
ได้
ไอ้ดีใส่เองมึง
อืม ใช่ยังไง
ใส่เลยซุปเข้าขอ ได้เหรอ
ซุปเขาขออยู่ได้
เออมุกยาน้องเจ็บ <laughs> มึงเอื้อยกับน้องเอื้อยส่งเธอเลยเออน้องส่งเธอเลย
อันนี้ต้องรู้เรื่องอะไรยังว่าดี
ข้าสวยที่สุด ข้าใครสวย ข้าสวยเอง
เอาตั้งหู้ดิสันนะ
นี่ อืม
เออ โอ้ยงาม
แก้แพ้เขาบ่ฮู้บ้านเขาเฮ็ดโลเล
ว่าอันนี้ทางหกทางหน้าคือยานะ
อืม
ทางทางหลัง
เหมือนหัว โอ้โน
เอาแต่ทางนา
อืม
เออว่าสร้างได้ให้ปิ้นให้เบิ้งได้ได้เนาะเบิ้งเบิ้งเบิ้งปิ้นดู
ปิ้นแล้วก็โป้งปืดสิวะ
ปิ้นปิ้นทางล่างมาเบิ้งดู งามบ่เออนี่ก็งามแล้วว่ามันออกกองก็มันทักงาม
หมวกที่สิตก
ในมงอยู่ไทยเห็นเพราะว่าอ้าวมัดแพรบ่เป็นทางล่าง
อุ้ยขันโฮม
เออคักอีกว่านี้
มีสองอันแต่ว่าอันหนึ่งหันไปลิ้นแล้วก็เฮ็ดเสีย
อันหนึ่ง ลืมอยู่
กั้งน้ำกันก็ได้
อืม
เอาเอาเอาถึงหมวก
สูงด้วย
นี่ อยู่ทางหลัง เบิ่ง
ตัวนึกไปเสีย
แล้วนี่อ้าวหมวกตก หมวกมัน
ซบดีๆไม่หมวกคัน
ใช่ยังไงวะ
เสียงม่วนขนาด
เลิศซุปหัวเลย
นี่นะ เสียงมัน เด็กคือบัวใส่ไปใส่มาลำคาญ นี
สวัสดีค่ะ
่ สวัสดีทุกคนน้องดีมกับน้องดาก็ได้อันนุ่งสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนี่
ยัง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 บ่ให้ยังบ่ให้
สุดแล้วที่บ่แล้วแล้วว่าอย่าง
นี่
แล้วแล้ว
แล้วแล้วนะเนี่ยทุกคนอันสุดม่วงอยู่ลาวอัน
มาท่านน้อง
กะซีไส้อยู่นี่เนาะ
อยู่ลอง
โอ้งามเลยทุกคน
น้องดีมกับน้องด้ามาใส่สุดนำเอื้อย
มักแหง โอ้น้องดามันมักการปิ้น
เอาไว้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  นี่
เอาวินหัวตอน
ก็เป็นง่าย
เอายืนยืนนิ่งๆได้เพิ่นสิลายตา
อืม
อันนี้ให้จีบกระโปรงออก ไอ้ด้าก็จีบออกเออ
อืม
จีบใหญ่โพด
จิ๋ว
เออคือว่าอันไอ้ดิมคือว่าได้ตัวน้อยไอ้ด้าว่าได้ตัวใหญ่
บอกเนี่ยไอ้ด้าตัวคนใหญ่เด้เออไอ้ด้ามันคนน้อยก็เลยคือใหญ่
เอาก็เห็นเลยเนาะ
หรือว่าอะไร
อันนี้มันเมื่อกี้มาแทกตัวนี้น้อยก็หนักกระโปรงเนาะ
มุกนี่นะ
ไอ้ดิมมันไอ้ดิมตัวใหญ่ไอ้ดิมคนใหญ่แล้วคือคือกระโปรงน้อย
แต่ไอ้ด้าคนน้อยคือกระโปรงใหญ่
ชุดนี้ก็งาม
กับพันห่ม
เอาสิเว้าอย่างก็เว้า ไอ้ด้าจะเว้าหนูสวยก็เว้าเอา
หนูสวยที่สุด
แต่เขาอาจจะได้แต่ไอ้เกียมาอยู่
ไม่มีใครสวยเท่าหนู
นี่
คันห่มนี่แต้มลวดลายเอาเองได้นี่เนาะ
แต้มจะบอก
บ่ฮู้แหละ
แต้ม
ก็บอกให้อ้ายซื้อมาซื่อ
เออแต้มในกระดับเป็นแบบอันที่ว่าสีแต้ม
ก็แต้มเลย
แต้มเป็นลายคือดอกไม้
เอายืนโซ
ทุกคนสวยไหมคะทุกคนนี้สุดมงอันยู
สวยไหมคะทุกคน
ที่
ลาวเนาะ
ว่าปีใหม่ปีใหม่อันของสาวเผ่าม้ง
แมน
อันนี้ก็สิเป็นเครื่องของ
ไกลสิ
เขาบ่สนงัวว่าปีนี้เนาะเขาบ่สนงัวว่า
พี่พี่
ยัง
บ่แน่ใจเทื่อจักเขาสิจัดบ่โควิดจั่งซี้
ยัง
คัน
บางเทื่อก็มีแต่
อืม
คันบ่โควิดนี่หันเริ่มจัดมาแล้วเนาะ
จัดตามฮีต ถ้าหรือว่าบ่จั่งซั้นก็
ดูดิอันนี้เอาไม้คัดเหรอ
จัดตามฮีตคองเฉพาะฮีต
อืมไม่ค่ะ
อยู่นี่มีแต่ไม้
คองของไผลาว อยู่เรือนแล้วก็แล้ว
อืม
ส่วนงัวบางเทื่อวันเสาร์อาทิตย์บางเทื่อเขาก็สน
ที่สิมานี่บ่
เออเดี๋ยวอัน
วันเสาร์ที่สิมานี่บ่
อันทุกทิศหั้นแหละแต่ว่าบางเทื่อเขาก็สนเขาสนเบิ่งอยู่อันเฉพาะเขา
เออ ว่า สนอยู่ไสวะเขาสนอยู่ไส
เล่นภูทอง
ว่า
บางเทื่อเขาก็สน
โอ้ยน้องดาคือสุดใจน้องงานนะ
งัวเบิ่ง ยังได้เฮ็ดผิวปากเลย
ทุกคนทุกคนเบิ่งดูอันแบบน้องดีมกับน้องด้าเป็นไผสวยกันกันนี
มัน่แล้วว่าฉันอยู่แล้ว
น้องดีมเนาะ
เพราะแม่นพี่น้ำจิตคนสวยทำให้ อยู่แล้ว
เขินเขินเหรอ
นี่ทุกคน
นี่
นางดีมกับเออนางดาก็ไม่ดีเหมือนกัน <laughs> ดูเครื่อง
เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนว่า
เรียบร้อย งามบ่
แม่นงามบ่อันแล้วมันไผงามกันทุกคนว่าน้องดีมหรือน้องเอ้ยน้องดีมหรือน้องด้าเนาะนี่แต่ก็ขอขอบใจไอ้น้ำจิตกับไอ้ไข่มุกเด้อให้ยืมชุดมงมาใส่เนาะ
เรียนจิตกับไอ้ไข่มุก
นี่ ทุกคนแม่นแม่นไผงามเหมือนกันนะอันสมมติน้องดีมงามก็เขียนอันพิมพ์ว่าดีมน้องดีมสวยที่สุดถ้าน้องด้างามก็น้องด้าสวยที่สุดเม้นมาด้วยทุกคน
สวย แม
<laughs> งามเหมือนกัน
่
ทุกคนจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าคลิปต่อไป
กดแชร์กด subscribe สิ่งสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากน้องดีมน้องดาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าได้ทุกคน
บ๊ายบา ย แม่แล้ว น้องดาไม่อยาก น้องดา
น้องดาวบ่อยากบ่อยากทอดเลย
ไม่อยากโทษ นี่ก็
อ่ะ ทอดทอดแล้วเมียนซอยเอื้อย